โอ้คนนี้หมินหุยจะไปอันเทคโนโลยีไม่ใช่เหรอ
นั่นสิพอหมิ่นคนนี้ไม่เคยร่วมงานเลี้ยงรับรองธุรกิจไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้ถึงมาได้ล่ะอยากเผือก
ที่รัก เพื่อนคุณยังรอคุณอยู่นะไปเถอะ มาดื่มกันหน่อย
สวัสดี
สบายดี
ไม่เจอกันตั้งนาน
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
เลิกกันแล้วไปไหนไหมครับ
ไม่ไปครับ
ผมว่าจะชวนไปทำบุญ ไปปล่อยปลาด้วยกันไหมครับ
ผมอยากจะปล่อยคุณไปจากที่นี่คุณไปสักทีเถอะ
ประธานเฉิง ไม่พบกันซะนาน ฉันขอดื่มให้คุณค่ะ
สีแดงเหมาะกับคุณที่สุดจริงด้วยผอ.มิน รีบดื่มไปหรือเปล่า
ประธานเฉิงคิดว่าแบบนี้ยังไม่พออีกเหรอ
5 ปีก่อนคุณทำให้ผมต้องอับอาย ตอนนี้คุณคิดว่าแค่ดื่มเหล้าก็พอเหรอ
ประธานเฉิงอย่าได้คืบจะเอาศอกนะ
งั้นคุณก็อย่าลืมสิ ตอนนี้ คุณเป็นฝ่ายขอร้องผมนะ
นี่ดูทางนั้นเร็วหมิ่นหุ้ยคนนั้นกำลังยั่วประธานเฉิงอยู่หรือเนี่ย
จะแรงอะไรเบอร์นี้ไม่คิดว่าหมิ่นหุ้ยจะเป็นคนแบบนี้
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ว่าแบบนี้พอไหม
เจิ้งอีถิงเจ๋งมาก
สมน้ำหน้าใครใช้ให้เธอยั่วสามีคนอื่นต่อหน้าธารกำนัล
โอ้ยเร้าใจสุดๆล่วงเกินใครไม่ล่วงเกินดันไปล่วงเกินคุณหนูสกุลเจิ้ง
คุณหมิ่น ไม่ให้เกียรติตัวเองแบบนี้เลย
ขอโทษนะคุณนายเฉิง ไม่รู้ว่าคุณอยู่ด้วย ประธานเฉิงวันนี้ฉันขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อน จะไปแล้วเหรอ
คุณนายเฉิง เหล้าแก้วเมื่อกี้ฉันสมควรโดน แต่อย่าให้เกินไปนะ
นั่นบอสนี่
เฮ้ย ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะ
แล้วจะหยุมหัวกันแล้ว
สติไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
เมาเหรอ
อะไรนะทำเหล้าหกหรือเปล่า
แทนกันแน่เลย
จริงเหรอเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจหรอกมั้ง
รูปแบบไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญคือความจริงใจที่ฉันมีต่อเธอหมินหุย เธอยินดีแต่งงานกับฉันไหม ฟังให้ดีนะ และตั้งแต่วันนี้ ฉันกับเธอไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันอีก
เรื่องมันยังไงกันเนี่ย
เรื่องมันเกิดจากเหล้าหกไปโดนสูท
แต่
แต่ไม่รู้ว่าเหล้าหกเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุหรือจงใจ
ประธานซิน
ประธานซินไม่เคยเห็นคนนี้ที่ปินเฉิงนี่นะ
คงไม่ใช่ CEO ของ Blue Bird ที่มาใหม่คนนั้นนะ
ประธานซินเพิ่งมาถึงปินเฉิงก็หัดเป็นฮีโร่ช่วยสาวงามแล้วเหรอ
แค่ผ่านมาพอดี
ผอ.มิน ดื่มมากไปใช่ไหมหลินซีเย่ส่งผอ.มินกลับไป
ได้ค่ะประธานเฉิง
ไม่ต้องหรอก พอดีผมก็จะกลับเหมือนกัน ผมไปส่งแล้วกัน
คุณเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ประธานเฉิง ผมคออ่อน ไปก่อนนะครับ
เฮ้ยวิ่งไปไหนอีกแล้วนะ ชวนชวน
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
กอดพอหรือยัง
คุณมาทำอะไรที่โรงพยาบาล
เกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
อาการของคุณ กำเริบอีกแล้วเหรอ
แซงทำเป็นห่วงผม แสดงได้ดีนี่
ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยนะ
คุณนึกว่าแซงทำท่าทางเหมือนเป็นห่วงผม แล้วผมจะใจอ่อนเหรอ
คุณมาปินเฉิงทำไม
ถ้าผมรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ผมจะไม่เหยียบเข้าเมืองนี้แม้แต่ก้าวเดียว
ฉันเชื่อ ในเมื่อ5 ปีก่อน คุณเขียนจุด full stop ให้ความสัมพันธ์ของเราแล้ว งั้นเราก็ต่างฝ่ายต่างปล่อยอีกฝ่ายไปเถอะ
คุณบอกว่าปล่อยก็ปล่อยล่ะ ใช่ผมเคยพูดว่า ผมไม่อยากเห็นคุณอีก แต่ในเมื่อโชคชะตาให้เราพบกันอีกครั้ง คุณก็ต้องเตรียมตัวชดใช้ให้ทุกอย่างที่คุณทำไว้ในอดีต
ทางนี้ค่ะ บอสค่ะพามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณคือเจสันสินะ